ไม่ให้หนู
สวัสดีครับ ผมกอล์ฟการช่างนะครับ วันนี้จะพามาชมงานดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ไม่เหมือนใครนะครับ เนื่องจากว่าทางผมและทางเจ้าของบ้านเนี่ยได้ออกแบบไว้เมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำกันมาเรื่อยนะครับ หลังนี้เป็นผลงานที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นพรรคพวกกันขอให้ช่วยขึ้นไปทำนะครับ เพราะปกติผมก็จะไม่ค่อยได้รับงานต่างจังหวัดนะครับ เห็นไหมครับ ดีไซน์เรียบง่าย ไม่เหมือนใครนะครับ โดยการใช้ไม้ของ เอส ซี จี เข้าไปประกบนะครับ กรอบนะครับ ให้เหมือนกับอารมณ์ว่าเราใช้เหล็กบีมนะครับ เนื่องจากตอนนี้ราคาเหล็กค่อนข้างสูงนะครับ แล้วมีการทาสีไม้ให้เข้ากับสีบ้าน เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นความกลมกลืนนะครับ ส่วนช่องกลางนะครับ ช่องกลางเนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมภาพเข้าไปนะครับมาดูฝ้าก่อน ตัวนี้จะเป็นฝ้าไม้ระแนงนะครับ ฝ้าไม้ระแนงเชอร่าเนี่ยมันเหมาะที่จะทำภายนอกแบบที่ผมเคยบอกในคลิปเก่าๆไว้ เห็นไหมครับ นี่เป็นไม้ระแนง เอาฝ้าก่อน เห็นไหมครับ เนี่ยไม้ระแนงตัวนี้เนี่ยทำเพื่อความสวยงามเฉยๆให้แดดส่องลงมาที่ใต้ เพราะด้านล่างปลูกต้นไม้ไว้ ส่วนชิ้นนี้เป็นชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นเล็กเนี่ยเราจะตั้งเสาแค่ข้างเดียว อีกด้านหนึ่งเราจะไม่ตั้ง เนื่องจากว่าถ้าตั้งเสาต้นนี้จะทำให้เอ่อเกิดการขัดตาในการมองหรือการเดินทำให้บ้านแคบลงนะครับ เราจะตั้งเสาแค่ข้างเดียว เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตั้งเสาแค่ด้านเดียว ส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะดึงสเตย์ขึ้นไป นี่นะครับ เห็นไหมครับ อีกด้านเราจะไม่มีเสานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงโมเดิร์นเหมือนกัน แต่เป็นทรงโมเดิร์นสมัยใหม่แล้วนะครับ คือทางผมเนี่ยจะพยายามออกแบบออกมาให้ไม่ซ้ำกับใครนะครับ เราต้องนำสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าทรงต่างๆทั่วไปก็มีกันค่อนข้างเยอะนะครับ ทำสไตล์ที่แตกต่างกัน เห็นไหมครับ มันจะเข้ากับตัวบ้านมาก นี่นะครับ ทรงแบบนี้ ส่วนด้านบนเราใช้เป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับ กุฉนวน พี อี หนา ห้า มิลนะครับ หรือใครที่ไม่ต้องการที่จะได้ยินเสียงดังเวลาฝนตก ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแผ่นเมทัลชีท พี ยู โฟม ซึ่งเสียงเบาลงมา หรือจะเปลี่ยนเป็นแผ่นไวนิลนะครับ ซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นตามราคาแผ่นนะครับ ลองดูครับ ดูกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะตั้งเสาโครงใหญ่เนี่ยเราตั้งสี่เสาเพื่อไม่ยึดกับตัวบ้านนะครับสำหรับโครงใหญ่นะครับ แต่ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยคือพื้นดินของเขาเนี่ยจะได้เปรียบแถบกรุงเทพและปริมณฑลมาก ตัวนี้ใช้แค่ขุดตอหม้อเทปูนพอนะครับ แต่งานที่กรุงเทพจะต้องมีการลงเข็ม ก็แนะนำเป็นเข็มไมโครพายสำหรับโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ดินเนี่ยค่อนข้างอ่อนนะครับ เป็นการถมแป๊บเดียวแล้วก็ปลูกสร้างบ้านจัดสรรเลยนะครับ ทำให้ดินเข็มที่ลง footing ที่ทำไว้อาจจะมีโอกาสทรุด ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำเป็นเข็มไมโครพายได้เลย ซึ่งทำทีเดียวแล้วจบนะครับ ซึ่งราคาก็จะค่อนข้างสูงกว่าเข็มหกเหลี่ยมนะครับ ทั่วไปแต่ทำแล้วจบนะครับ นี่ก็เป็นบ้านจัดสรรในจังหวัดขอนแก่นนะ เป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ การทำทรงนี้เนี่ยสังเกตที่ขอบเสากับขอบหลังคาไหมครับ มันจะสุดพอดีกันตัดมุมตัดฉากกันพอดีเป๊ะ เห็นไหมครับ เรียบง่าย แต่ซ่อนไว้ด้วยความสวยนะครับ ยังไงฝากติดตามกอล์ฟการช่างด้วยนะครับ สวยแปลกไม่ซ้ำใครนำสมัยในดีไซน์อยู่ตลอดเวลา เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า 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 ศูนย์ ครับ ขอบคุณครับ